จริง
ไม่ไม่มีแล้ว เฮ้ย
นะวันนี้ก็
กี่ชั่วโมงแล้วเหรอ
เดินทางมาถึง
ห้าชั่วโมงยัง
ไม่รู้
ยังเหรอโอเคงั้นอยู่ต่อแล้วกัน ให้ครบ
ครับผมก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้ท้ายสุดจริงๆนะคะทุกคน
ก็ ดีใจมากๆดีใจมากๆเลย
โอ้ สวแววเลย
ดีใจมากๆนะครับผมวันนี้นะที่เห็น
ค่ะ
ชาว บี เอ็น นะครับผมเหนียวแน่นเลยวันนี้ นะทุกครั้งที่เห็น สีน้ำเงินสีส้ม
สีส้ม
นะมาแล้วแบบว่าเออ ดีใจอ่ะแน่เห็นไหมเขาทำแบบลำแสงมาให้ด้วย
ใช่ดูดิ จำได้เลยเหมือนตอนกีฬาสีอ่ะ จับน้อยลอยบินสู่เวหากันเป็นพลังลมสมฤดี บินบินลอยอะไร
เอะอะก็หาตลอด
ก็เขาเป็นคนฮา อ่ะ
จ้า
สุดท้ายแล้วนะ
แล้วก็ ก็อยากขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับผมนะ
ใช่ค่ะก็ จาก
ทั้งไบร์ททั้งเนทเลยเนาะ
ใช่ทางเนแล้วก็บริษัท True Pan Asia นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ไว้วางใจพวกเรามาในครั้งที่สองนี้นะคะก็ถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีคอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นมาอีกครั้งนะคะขอบคุณทุกคนนะคะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ และมีอีกตัวหนึ่งด้วยครับผมสปอนเซอร์ของเรา
มีมาใช่ สปอนเซอร์ใจดีของเรา
ใช่บัดดี้ดี
อืม
three in one นะครับผมเพื่อนแท้ที่แคร์คุณ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีลิเซ่ค่ะ ลิเซ่นะคะครีมเปลี่ยนสีผมจากญี่ปุ่นค่ะ
อ่าเป็นสองสปอนเซอร์นะครับผมที่
ขอบคุณด้วยนะคะสปอนเซอร์ใจดี
สนับสนุนพวกเราคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณทาง วงดนตรีด้วย
ดนตรีเพราะจากอัปเดตสตูดิโอค่ะ
เย้
วันนี้ถึงแม้ว่าพี่เอจะไม่ได้มานะคะแต่ส่งตัวแทนคือพี่ยุ้ยมาค่ะ
ใช่
เอ๊พี่ยุ้ยยืนหน่อยพี่ยุ้ยยืนหน่อย เจ้าสาวใหม่ล่าสุดเลยนะคะเออ
ใช่ครับผม แล้วก็
ได้ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งขอบคุณทางทีมแดนซ์
อืม ทีมแดนซ์จาก
ใช่
ครูเอ็มค่ะ
ดีไซน์ท่าเต้นงามๆสวยๆฮาๆให้เรานะในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ต้องค่ะ แล้วก็
แล้วก็
ขอบคุณพี่ๆทีม Black Stage ด้วยนะคะถูกต้องเลย
ทีม แสงสีเสียงทั้งไฟทั้งอะไรนะครับผมอลังการมากนะครับผมขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนและกันที่มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ถูกต้อง
ที่สำคัญก็อย่างที่บอกไปคือทุกคนไม่มีทุกคนนะครับผมคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ใช่แล้วจะบอกว่าทั้งความรักความห่วงใยที่ทุกคนให้พวกเรามาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆเลยนะคะคือถ้าไม่มีกำลังแรงใจอย่างนี้เนี่ยพวกเราก็ไม่มีกำลังในการทำงานต่อไปเพราะรู้ว่าเหนื่อยแต่คือพอมองเห็นทุกคนแล้วก็อืมเขาก็เหนื่อยกว่าเราเหมือนกันนะที่เขาต้องมานั่งรอแล้วก็นั่งคอยสนับสนุนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีกำลังใจในการสู้ต่อไปขอบคุณนะคะ
ใช่ นะครับ ก็เราบ บอกนะครับผมทุกกำลังใจของทุกคนก็คือสิ่งสำคัญของพวกเรา
มาแล้ว ใช่ครับ สุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน อยากให้ช่วยกันร้องด้วยใครร้องได้เพลงนี้นะคะ ไหนขอดูไฟสวยๆได้ปะอ่าชูมาเลยค่ะชูมาเลยค่ะ
โอ้ย
อ่า
ตั้งแต่เริ่มคอนมายังไม่เห็นเลยอ่ะ
อ่า
โอ้โห
ดูสิหมดยังอ่ะหมดยังชูหมดยังชูหมดแล้วนะ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับ สวยมาก